สวัสดีพี่น้องป้องปาย <laughs> ดูของ สวัสดียามเช้าจ้ะ จะไปใส่บาตรทุกคน ดูหมา หาหาเพื่อนหาเพื่อนดูหมา อุ้ย ดู เห่าไม่รู้ หมาใครก็ไม่รู้แหละ ไปใส่บาตรโน้นตรงโน้น เดินมาครึ่งทางแล้วเห็นหมาแล้วกลัว <laughs> ไม่ได้ออกมาอาทิตย์ที่แล้วฝนตก เลยไม่ได้ออกอาทิตย์นี้เลย ออกมาสักหน่อย ใส่บาตรใส่บาตรกันโน้นพระ ของก็ไม่เยอะทุกคนดูเห็นไหม หน้าวัดเนี่ยวัดไต นะคะ นี่วัด วัดใหญ่มากทุกคน ในรามอินทรานะคะ เดินไปเขาเริ่ม เริ่มจะเปิดร้านกัน ไปเดินไปเรื่อยๆ ปะ ซื้อของ เขาเพิ่งมาตั้งอ่ะยังไม่มีของเลย เดี๋ยวมาเช้า เดินดูก่อน เนี่ยแกงยังไม่มาเลยเห็นไหม เดินดูมีมะม่วงด้วย แกงยังไม่มาเลย
ตกมาลำพับอยู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ รอแป๊บหนึ่ง มะม่วง
ค่ะมะม่วงสวนเลยค่ะ
อ๋อมะม่วงสวน
มะม่วงที่สวนเอง
อืมสวยเนาะ
ค่ะ
มีกวนด้วย แอบกวนก็
มีกวนมีดองนะ
<laughs> ของยังไม่มีเลยทุกคน มีไข่ ยังไม่มีของ
แต่หนูไปถึงรถแล้วไงแม่
อืม ขนม
ตั้งแล้วมันดูใหญ่จัง
ขนม มีข้าวมีแกง
ยี่สิบจ้ะ
นี่อะไร หมูปิ้ง ไก่ เดี๋ยวค่อยซื้อ พาชมก่อน
ไม่ต้องใส่แล้ว
ดู ของก็มีแค่นี้ อะไร อืม ค่ะ <laughs> ก็เพิ่งมาตั้ง ก็เพิ่งมาตั้ง อืม มาเดิน <laughs> ยังไม่มีอะไรเลย วันนี้น้อยมากไม่เป็นไร
ปวดท้องทรมานนะ
อ๋อนี่อะไร ทอดมัน
ทอดมันกับหมูทอดหมูหนูยังไม่ขึ้นเลย
หมูยังไม่ขึ้นเลย
ใช่แต่ทอดมันร้อนๆเลยนะพี่
ค่ะ
จ้า
เอาทอดมันยี่สิบก็ได้
อร่อยค่ะ ได้จ้า
ใส่บาตร
ใส่บาทนะได้จ้า
ค่ะ อุ้ยผักตำลึงสวยมาก
สวยไหมสิบบาท
อ๋อเหรอ <laughs>
ใช่กำละสิบบาท
อืมสวยสวยมีอันนี้ด้วย
งามๆเลย
อันนี้คือ นู่นร้านปลาปลาทูก็อยู่ตรงโน้นค่ะ
อืมใช่
เนี่ยร้านปลาทูพี่เขายังไม่ตั้งเลย ไปไปใส่บาตรกัน วันนี้มีของแค่นี้แหละทุกคน ของไม่เยอะ นี่จ้า แกงก็มีแกงส้มมีมะม่วงมีดอกไม้ข้าว อ่าผักอยู่นี่ ใส่บาตรกันจ้า ส่วนผัก นี่มีหน่อไม้ด้วย อยากกินแกงอ่อม กำละสิบบาท ซื้อไปแกงอ่อม แกงอ่อม มีผักชี ใบแมงลักไหม
แมงลักมีค่ะ แมงลักมันเป็นลวก
อ๋อ <laughs> ใบแมงลัก
โอ้มันลวก
เหรอ
ร้อนไง
อืม
มาเมื่อวานยังสวยอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยว
น่าเอา
ผัก
เศรษฐกิจลงกระบะ
ฮะ
ไม่น่าเอานะ
เออเนาะ ว่าจะอยากอยากกินแกงอ่อมอ่ะทุกคน อ่าสิบบาทอันนี้เป็นลวกจิ้มก็ได้ ผักบุ้งบุ้งกำเท่าไหร่เนี่ย
กำแล้วคนละเสา
อ๋ออ่ะ บุ้ง เอาไปลวก หน่อมงหน่อไม้ก็มี ของมีทุกอย่าง ดอกกระจร
ว่าเหลืออะไรเนี่ยที่บอก หัวไม่ถึงตัวแล้วมันไปสั่งกันอยู่
แค่นี้แหละทุกคน